ลองไปฟังข้อกฎหมายเบิ่งนะคะ ว่าคุณนิกกี้ได้คุยกับทนายจั่งใดแหน่ในเรื่องที่ดินของวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ ลองไปฟังเบิ่งกันเด้อค่ะว่าทนายเพิ่นจะให้คำตอบว่าจั่งใด ว่าในการคัดค้านฟ้องที่ดิน ในการที่อยู่อาศัย เราต้องออกหรือว่าเราต้องอยู่ ก็ไปฟังข้อกฎหมายกันลองเบิ่งเด้อค่ะ
พี่วับคุยได้ไหม
อืม อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็อยู่กับ FC 16,000 คนนะคะ คือเขาบอกว่าถ้าวันที่30เนี่ย ไม่ย้ายออกเนี่ย จะมียังไงได้บ้าง
วันที่30ถ้าไม่ออกเราส่งหนังสือตัวเตือนแล้วใช่ไหมล่ะก็สามารถแจ้งเรื่องของบุกรุกได้เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่เราไม่ให้อยู่
แล้วแบบ เราต้องไปเพราะหมายต้องแบบแจ้งตำรวจหรือแจ้งศาลหรือแจ้งตำรวจได้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ใช่ไหม
อยากแจ้งเจ้าที่ตำรวจก็ได้ไปแจ้งข้อหาเบื้องต้นแล้วได้ให้เจ้าที่ตำรวจไปเชิญออกถ้าเจ้าที่ตำรวจไม่เชิญออกปุ๊บก็ให้ร้องทุกข์แจ้งเป็นดำเนินคดี
อื
หรือว่าจะฟ้องตรงที่ศาลก็ได้อยู่ที่ว่าเราอยากจะดำเนินการหนักเบาแค่ไหน
ม อืม พี่เห็นวันนี้แล้วใช่ไหมที่เขาแต่งงานในวันเกิดลูกแล้วก็ตอนนี้ปิดกั้นไม่ให้ติดต่อกับลูกตอนเนี้ย
อืมเห็นมีได้ยินอยู่มาเหมือนกัน
ให้ติดต่อพันผัวเก่าแบบนี้พี่คิดว่ายังไงบ้าง
เออเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่าถ้าจริงมันก็ถือว่าผิดไอ เรื่องของศีลธรรมอยู่แล้วแหละมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอ่ะเพราะว่าพ่อเขายังมีชีวิตไงพ่อเขาไม่ได้เสียแล้วพ่อเขายังอยู่
อืม
อืมคือพ่อเขายังมีความเป็นพ่ออยู่เพราะเขารับรองบุตรใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือพ่อใหม่ใช่ไหมที่จะมาอ้างเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็ไม่ได้จดทะเบียนก็แต่งงานก็แต่งงานแต่เขาไม่จดทะเบียนไม่ได้รับรองบุตรอ่ะเออไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกอยู่แล้ว
อืม
พ่อเขาก็มีสิทธิ์เอาเรื่องได้ก็ถือว่าละเมิดพ่อเขาเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าจะไปยุ่งกับเขา
อืม อืมแล้วตามที่ศาลสั่งเนี่ยไม่มีใครสามารถถ่ายรูปกับลูกแล้วลงโซเชียลได้แต่ตอนเนี้ยมันมีหลายๆคนถ่ายรูปและลงโซเชียลแล้วก็แม้กระทั่งตัวแม่เขาเนี่ยเอาถ่ายรูปกับบุคคลอื่นแล้วลงโซเชียลแบบเนี้ยละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
อืมจะถือว่าละเมิดอำนาจศาลเพราะว่าศาลสั่งให้แล้วไงว่าผู้มีสิทธิ์มีแค่สามคน ก็ถือว่าถ้าเกิดผู้อื่นทำก็ถือว่าละเมิดอำนาจศาลก็ไปร้องศาลได้
อืม คือถ่ายได้แต่ห้ามลงโซเชียลถูกไหม
คือใช่ก็คือตามคำสั่งศาลเลยก็คือเฉพาะสามคนที่จริงๆอ่ะจริงๆต้องดูเนื้อหานะว่าศาลมองก็คือผู้ที่มีสิทธิ์ก็มีแค่สามคน แต่มาส่วนที่เหลือนอกเหนือจากนั้นน่ะก็ดูว่าสามคนนี้อนุญาตด้วยกันทั้งหมดหรือเปล่า ถ้าสามคนนี้อนุญาตพร้อมกันด้วยกันทั้งหมดก็อาจจะเข้าข้อยกเว้นแต่ถ้าสามคนคนใดคนหนึ่งไม่อนุญาตเนี่ยมันก็ถือว่าไม่มีสิทธิ์
สองคนพี่สองคนที่ต้องอนุญาต
ก็หมายถึงว่าหมายถึงสองในสามเหรอ
ไม่สองคนคือพ่อกับแม่
มันต้องสาม พ่อกับแม่ใช่ไหมแล้วก็ป้า
เขาพ่อกับแม่สามารถเป็นคนถ่ายรูปแล้วก็อันนี้ได้แต่คนที่สามารถลงโซเชียลได้มีสามคนก็คือ พ่อแม่แล้วก็อีกคนหนึ่ง
อืม
แต่ตอนนี้มีบุคคลอื่นที่ลงโซเชียลเอกเขาอื่น
อันนั้นก็โดนอยู่แล้วอันนั้นโดนอยู่แล้วเรื่องพรบเด็กอยู่แล้วแล้วก็โดนละเมิดอำนาจศาลด้วยเพราะศาลมีคำสั่ง
อืม เขาดูมั่นใจว่าเขาจะชนะคดีที่ดินพี่ลองอธิบายกับคน1,000K 1,800K หน่อย
ที่ดินก็ตั้งแต่แรกคือมันลงไว้ว่าขายไปแล้วนี่ใช่ไหมไอ้ประเด็นพิพาทที่ดินเดิมอะคือมันลงไว้ว่าขาย
ใช่ค่ะ
คือประเด็นคือนิติกรรมเนี้ย ทั้งคู่สัญญาเนี่ยเดิมทีเนี่ยคือฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาว่าจะทำการขายอีกฝ่ายหนึ่งจดแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ที่ดินใช่ไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยกรรมสิทธิ์มันก็ถูกโอนณขณะนั้นไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยคือผู้ที่ขายเนี่ยก็คือไม่มีสิทธิ์ในที่ดินเลยนะเพราะกรรมสิทธิ์ถูกเปลี่ยนไปแล้ว
อืม อืม
ดังนั้นในนิติกรรมเนี่ยมันคือมันสมบูรณ์อยู่แล้วในตัวกรรมสิทธิ์นี้ ดังนั้นเนี่ยตัวเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับที่ดินตรงนี้ก็ได้เพราะเขาซื้อมาโดยชอบถูกต้องตามกฎหมาย
เขาอ้างเขาไปเพิกถอนกันค่ะเขาบอกว่าเขาอ้างว่าเขาไปเพิกถอนเขาบอกว่าเป็นนิติกรรมอำพรางว่าสัน
คือกรณีถ้าเป็นนิติกรรมอำพรางคือมันก็ต้องมี นิติกรรมหรือสัญญาอีกฉบับหนึ่งที่ทำเอาไว้ แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ได้มีนิติกรรมไหนครับทำเอาไว้นี่คือมันอาจจะไปจดทะเบียนขายจากเจ้าพนักงานที่ดินในอีกสัญญาหนึ่งแต่ก็มีแอบมีทำสัญญาอีกสัญญาหนึ่งขึ้นมา
ใช่ อืม
อันเนี้ยอาจจะเป็นถือว่าเป็นอำพรางได้แต่ว่า กรณีอำพรางคือมันไม่มีนิติกรรมอีกฉบับหนึ่งคือมันเป็นแค่ฉบับเดียวเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ถือเป็นนิติกรรมอำพราง
เขาบอกว่าให้เขาบอกว่าเขาจะให้ยายทวดคัดค้านอย่างนี้ได้ไหมคัดไม่ได้ไง
ยายทวดคัดค้านก็ยิ่งไม่ได้เพราะยายทวดไม่มีสิทธิ์เลยอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยคุณอ้างว่าเป็นที่มรดก ที่ของยายทวดปู่ย่าตายายมาแต่ไหนแต่ไรแต่คือนั่นคือปู่ย่าตายายคือคุณโอนกรรมสิทธิ์ให้แล้วอะให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานคุณไปแล้วแล้วลูกหลานคุณเอาไปขายอะ
เขาบอกว่าถ้าถ่ายเงินสดจะให้หาหลักฐานได้ไหม
คือขายด้วยเงินคือมันจะขายด้วยวิธีการไหนเป็นการโอนเงินหรือเงินสดเนี่ยที่ดินก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะเจตนาคือคุณขายแล้วโอนอะสัญญามันสมบูรณ์เสร็จแล้ว
อืม
กรณีที่จะไปเพิกถอนมีกรณีเดียวก็คือเจตนาลวงคุณไม่ได้ขายจริง
อืม
คุณไม่ได้มีการให้เงินจริงดังนั้นเนี่ยคือคุณถูกหลอกขาย ทีนี้คำว่าถูกหลอกขายเนี่ยเช่น ตัวของผู้ขายตกลงขายปุ๊บเสร็จแล้วตอนหลังไอ้ผู้ซื้อไม่โอนเงินให้ไม่จ่ายเงินให้จะไปร้องเพิกถอนนะอันนั้นได้ถือว่าโดนหลอกให้ขายหลอกให้เสียที่เพราะคุณไม่ได้โอนเงินให้เราตามที่เราตกลงอันนั้นทำได้แต่กรณีนี้ไม่ใช่นี่คุณก็รับเงินไปหมดแล้ว
ใช่แล้วคุณบอกเองว่าคุณรับเงินถูกไหม
คือจบแล้ว ใช่คุณรับเงินไปหมดแล้วคุณเคลียร์จบไปแล้วอย่างที่บอกว่าคุณจะไปเอาปู่ย่าตายายมาเอาง่ายว่าอาจจะพูดตรงๆคุณเอาที่พ่อแม่คุณมาขายที่ปู่ย่าตายายคุณมาขายที่มรดกมาขาย ใช่ไหมคือนั่นก็คือคุณก็ขายไปแล้วไง
อืม
และประเด็นคือคุณจะไปเอาคืนก็คือคุณต้องซื้อคืนเท่านั้นนั่นแหละ แค่นั้นเองคือไม่ใช่ไปเพิกถอนคุณต้องไปซื้อคืนมาถ้าคุณอยากได้คืนนะ
เขาบอกว่าของที่บอกว่าแล้วต้องแบ่งครึ่งไหมเพราะว่าของหาด้วยกันตอนที่อยู่ด้วยกัน
เออไม่คือทรัพย์สินนี้ใครคือทรัพย์สินเนี้ยมันคือของใครของมันคือทรัพย์สินที่หามาได้ด้วยกันอันนั้นก็ไปพิสูจน์กันในเรื่องของหามาด้วยกันแต่อันนี้มันเป็นของบุคคลหนึ่งแล้วบุคคลหนึ่งก็ขายกับบุคคลหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของจะต้องมาแบ่งทรัพย์เป็นเรื่องสินสมรสอะไรไม่ใช่แล้วคนละเรื่องละ
อืม แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ย้ายออก เขาจะไปคัดค้านเขาบอกเงี้ยคัดค้านเพราะว่าการขายไม่ได้แบบไม่ได้โอนให้โดยเสน่หาเขาขายไงสูเขาขาย
ใช่คือจะไปคัดค้านการขายหรืออะไรต่างๆเนี่ยโอเคสิทธิทางกฎหมายคุณทำได้หมดแหละคุณไปร้องศาลไปในส่วนของคดีแพ่งศาลเขาก็รับพิจารณาหมดแหละคุณก็ไปพิสูจน์ไปแล้วกันในทางนั้นแต่ในเรื่องของสิทธิ์ในการอยู่มันไม่อยู่มันไม่มีสิทธิ์อยู่อยู่แล้วดังนั้นเจ้าของเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีได้เลยถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดว่า เขาไม่อยากให้คุณอยู่เขาไม่เต็มใจให้คุณอยู่ คือคุณอยู่โดยไม่มีสิทธิ์เนี่ยเขาก็สามารถฟ้องร้องในการ ขับไล่คุณหรือว่าเป็นการเรื่องของบุกรุกคุณเนี่ยทำได้หมดแหละอยู่ที่เจ้าของที่เขาอยากจะทำอะไรทำได้หมดเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพาคุณออกกันได้เลยถ้าคุณไม่ไปเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญคุณออกคุณไม่ไปคุณโดนขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่คุณโดนคดีเพิ่มอีก
อืม โอ้แสดงว่าอันเนี้ยโดนทั้งขึ้นทั้งล่องใช่ไหมพี่
ใช่คือเบื้องต้นน่ะเขา
แล้ว พี่และพยานเท็จในคดีแพ่งเนี่ยพยานเท็จจะโดนอะไรบ้างพยานเท็จเบิกความเท็จเอกสารเท็จโดนอะไรบ้างคะทุกคนฟังนะคะ
คือ ก็โดน ก็โดนอีกก็โดนอีกอะโดนอีกโดนอีกอย่างละ5 ปีอะโทษคือถ้าเกิดว่าคุณไปเป็นพยานให้เขาคุณสร้างเรื่องขึ้นมาคือคุณอยากจะพูดแล้วคุณพูดได้หมดอะแหละคุณเอาหลักฐานนั่นแหละเอาเข้าได้หมดอะแหละใช่ไหมแต่ถ้าเกิดหลักฐานนั้นถูกพิสูจน์ออกมาว่าคือคุณโกหกศาลคุณเอาพยานหลักฐานที่มันเป็นเท็จมาแสดงอ่ะคุณโดนละเมิดอำนาจศาลแล้วข้อที่หนึ่ง
อืม
สองคุณโดนเรื่องใช้พยานหลักฐานเท็จและโดนคดีอาญาเพิ่มอีกถึงแม้จะเป็นคดีแพ่งนะคดีแพ่งเนี่ยแต่คุณไปเบิกความเท็จ คุณไปพูดเรื่องไม่จริงคุณเอาหลักฐานไม่จริงไปคุณโดนคดีอาญาเพิ่ม
อืม
โดนเรื่องของเบิกความเท็จคือเบิกความเท็จคดีแพ่งอ่ะจะโดนโทษ5 ปีเบิกความเท็จคดีอาญาโดนโทษ7 ปีมันก็เหมือนกันโดนโทษอาญาเหมือนกัน
อืมแล้วเอกสารเท็จที่เอาเข้าในสำนวนเหรอคะ
ก็โดนอีกอันนี้โดนอีกโดนอีกโดนอีกโดนเพิ่มเข้าไปอีก นั่นแหละแล้วจะโดนละเมิดอำนาจศาลด้วยถ้าเกิดเอาหลักฐานเท็จเข้าไปอ่ะเพราะคุณถือว่าคุณโกหกศาลนะคุณไม่ได้โกหกแค่คู่ความนะคุณโกหกศาลนะ
อืม อืม
อืม
แล้วการเอาป้ายไปติดนะคะป้ายเอาไปติดเนี่ยเอาผิดได้ไหมทุกคนถามมาอีกแล้ว
คือป้ายไปติดก็เอาผิดได้ครับเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์เนี่ยที่บอกไว้ว่าหนึ่งคือคุณไม่ได้เจ้าของที่ การของที่ก็สามารถที่จะแจ้งให้มันไปรื้อถอนออกได้ก็ถือว่าเป็นขยะเป็นทรัพย์สินหรืออะไรที่มันไม่ได้ควรต้องอยู่ในที่ที่เขาไม่ยินยอมไงทีเนี้ยปกติแล้วเนี่ยคือที่ที่เป็นที่พิพาทอ่ะเขาจะไปร้องขอคุ้มครองที่ศาลเขาไม่มีการติดป้ายเท่อๆท่าๆอย่างนี้เขาจะไปยื่นคำร้องเช่นถ้าเกิดว่าเขาจะไปร้องขอเพิกถอนร้องโต้แย้งกรรมสิทธิ์ในที่ดินตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องยื่นคำร้องขอให้ศาลคุ้มครองเขาชั่วคราวโดยการให้ศาลออกคำสั่งมีติดป้ายเพื่อไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับพื้นที่นี้จนกว่าจะมีคำพิพากษาก็ว่าไปศาลท่านก็จะให้เจ้าหน้าที่มาติด
อืม
แต่นี้ทำไม่ได้ไม่มีสิทธิ์
อืม
อาจจะทำอาจจะโดนคดีถึงขั้นที่ว่าคือแอบอ้าง
อืม
ว่ามีสิทธิ์อ่ะอันนี้ก็โดนได้ทำให้คนเข้าใจผิดไง
ถ้าแอบอ้างว่ามีสิทธิ์ทำให้คนเข้าใจผิดเนี่ยมีโทษยังไงบ้าง
คือคนก็เดิน ก็โดนเทียบเคียงกับเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารปลอมแปลงราชการคือคนก็เขาเข้าไปแต่เหมือนเราอะเราเป็นชาวบ้านเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมเขาไปเห็นป้ายติดปุ๊บเอ้ยเราตกใจคดีนี้สงสัยศาลไม่ให้เข้าจริงๆแล้วไม่ใช่ไง ไม่ได้เกี่ยวกับศาลเลยมันเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นความผิดคนที่เข้าใจคนที่เข้าใจผิดเนี่ยก็สามารถไปร้องทุกข์ได้ไปบันทึกประจำวันได้กล่าวโทษได้หรือเจ้าของที่นั้นน่าตกใจ
อืม อืม อืม
มาติดคิดว่าศาลมาติดก็สามารถไปร้องทุกข์ได้
อ
ก็โดนคดีเพิ่มอีก
ืม โหแสดงว่าปลายทางก็คือคุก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 เลยนะใช่ไหมเนี่ย
ใช่โดนทั้งหมดแหละโดนทุกกรณีทุกข้อหาทุกการกระทำนะตอนเนี้ยคือเขาทำโดยขาดความรู้หรือรู้อะไรที่แบบผิดๆอย่างที่บอกว่ากฎหมายมันเหมือนอาวุธคือคุณใช้อ่ะคุณใช้ผิดมันก็ระเบิดตัวเองตายแค่นั้นแหละเหมือนทำปืนใหญ่ไม่เป็นก็ระเบิด นั่นแหละค่ายตัวเองพังแค่นั้นแหละ
อืม อืม
มันคือกฎที่แท้คืออาวุธอะมันทำร้ายคนได้แต่มันก็ทำร้ายตัวเองได้เหมือนกัน
เรื่องโฉนดเขาบอกว่าอยู่กับเขาก็โดนไงคะอยู่กับเขาคุณก็โดนไง
โดนคือโฉนดอยู่กับเขาเนี่ยอันตรายนะเพราะว่าที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคือคุณขายไปแล้วใช่ไหมแต่เจ้าของที่เจ้าของกรรมสิทธิ์นั้นน่ะ
อืม
เห็นเขาโต้แย้งมาว่าเขาถูกขโมยไปนะ
ใช่เขาถูกขโมยไปแล้วเขาขอไปด้วย
จากที่ได้ยินมาเขาถูกขโมยไป
เขาขอคุณก็ไม่ให้เขา
อ่า นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าถูกขโมยไปเนี่ยหนึ่งคนเอาโฉนดไปเนี่ยโดนข้อหารักทรัพย์
อืม
สองพอเรารู้แล้วว่าเขาเอาไปเราไปเรียกคืนกลับมาไม่ให้โดนเรื่องของยักยอกทรัพย์สองข้อหาเลย ต่างกรรมต่างวาระ
อืม
ตอนเอาไปถือว่าลักทรัพย์ ขโมยแล้วหนึ่งอันนั้นโดนโทษแล้วหนึ่ง
อืม
ส่วนตอนที่รู้ว่าอยู่ที่เขาเราไปเรียกคืนมาไม่ให้แสดงว่าเจตนาต้องการยึดถือเป็นของตัวเองโดยที่ไม่มีสิทธิ์เบียดบังทรัพย์ของคนอื่นของตัวเองนี่ถือว่าโดนยักยอกทรัพย์
เขาบอกว่าทนายของเขาไม่แนะนำเลยเหรอพี่มองยังไงว่าทนายของเขาเป็นยังไงถึงแนะนำทำคดีอย่างนี้
คือ คือทนายของเขาเนี่ยอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดไงอย่างที่บอกว่าบางทีทนายเนี่ยคือต้องมองว่าเขาอาจจะฟังในข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งเขาก็เชื่อเป็นแบบหนึ่งบางทีรู้ความโกหกไงถ้ารู้ความโกหกบอกความจริงไม่หมดอย่างเงี้ยในหนักขนาดคือเขาเสียเปรียบแต่มันมีคนที่ไม่ใช่ทนายด้วยไง คือประเด็นคือมันมีทั้งทนายและคนที่ไม่ใช่ทนายส่วนใหญ่น่าจะไปถูกฟังของคนที่ไม่ใช่ทนายซะมากกว่า คนที่เหมือนรู้กฎหมายแต่ไม่เคยขึ้นว่าความในศาลแต่ทำตัวเป็นว่าตัวเองรู้เหนือกว่าใครอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละแล้วก็มาควบคุมทนายได้อย่างเงี้ยอันนั้นคืออันตราย
อืม พี่กำลังพูดถึงอีอุดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละความอันตรายอยู่ตรงนั้นแหละ
อีอุดมันบอกว่ามันจะฟ้องกี้พี่คิดว่ายังไง
ก็ให้ฟ้องมาให้ฟ้องมาได้เลยตอนนี้รออยู่ฟ้องมาก็ฟ้องกลับแน่ๆอยู่แล้ว
พี่พร้อมใช่ไหม
ใช่รออยู่แล้วคือฟ้องมาเถอะ
เขาบอกว่าทนายอีอูดจะฟ้องกี้ เขาเก็บหลักฐานอยู่
ฟ้องมาเถอะทนาย ต้องรู้ว่าทนายเขาเนี่ยคือคนไหนถ้าเป็นทนายคนที่พี่อ่ะ
ที่มาของานพวกเราที่มาของานพวกเรา
รู้จักหรือคุยกันอยู่เนี่ย เออ ก็ดูว่าเขาจะกล้าไหมถ้าเขากล้าเมื่อไหร่เขาก็บอก
ถ้าทนายที่มาของานพวกกี้อยู่กี้พูดเลยไม่กล้าต่อให้กล้าฟ้องเมื่อไหร่มึงไม่มีทางชนะพูดเลยพวกอ่านเกมออกหมด
อืม ใช่แล้วก็ทนายครับทนายถ้าทนายคนนั้นนะถ้ามาถ้าจะมาฟ้อง